ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ จังหวัดเล็กๆ แต่มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด ทั้งธรรมชาติและวิถีชาวบ้าน
นี่ก็จะเป็นคาราวานรถของพวกเรากันนะคะ เหมือนก็เป็นแดนสวรรค์จริงๆเลยนะคะศพของหลวงพ่อฤาษีดำนะคะ มีเข้าใหญ่ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ตอนออกก็ออกใน ก็ทำมาจากกระจกแก้วเช่นกันนะคะ
ที่นี่การกินมีมารยาทไม่แย่งของ
ส้มซ่าฟ้าแรดนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบว่า signature ที่นี่เลย ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ เจดีย์ทรงต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Milky Story ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นช่วง Milky พาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะมิวก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มิวชอบนะคะ เป็นจังหวัดที่เล็กๆนะคะ แต่ว่ามาทีไรก็มีความสุขมากนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีต้นไม้เยอะนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็จะเป็น ห้วยขาแข้งนั่นเอง แต่ถ้าจะไม่มาห้วยขาแข้งนะคะ มีที่หนึ่งที่มาทุกครั้งนะคะ ก็จะต้องมานั่นก็คือ วัดท่าซุงนั่นเองนะคะ ซึ่งทริปนี้นะคะของมิวเนี่ยก็ จะมาเป็นแคมปิ้งนะคะ เราจะมาเป็นคาราวานกับทททนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะว่ามิวจะพาเพื่อนไปเที่ยวไหนบ้าง แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาดูโฉมหน้านะคะ ในคาราวานของเรานะคะ คันที่มิวนั่งคือคันที่ ยี่สิบแปด นะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเรามีใครกันบ้างค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับ คาราวานของเรานะคะ ซึ่งคันของเราก็จะมีค่ะน้องมิวค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล พี่ตรงค่ะ แล้วก็พี่จิ๋วค่ะ แล้วก็นี่นะคะพี่เสิร์ชค่ะ เย้ ร้อนมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวตามพวกเราไปเที่ยวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นคาราวานรถของพวกเรากันนะคะ แล้วตอนนี้นะคะมิวก็ได้มาอยู่ที่วิหารแก้วร้อยเมตรแล้วนะคะ อยู่ด้านหลังเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้องมีการเดินเวียนเข้าข้างในนะวิหารนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาข้างในแล้วค่ะ เหมือนก็เป็นแดนสวรรค์จริงๆเลยนะคะ มิวชอบมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้มานานเนี่ยเขาก็ยัง ทุกอย่างยังดูเหมือนเดิมเลยนะคะ ยังสวยเหมือนเดิม ในวิหารก็จะมีสองด้านนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น ศพของหลวงพ่อฤาษีดำนะคะซึ่งอยู่ในโลงแก้วนะคะ แนะนำแล้วก็เชิญชวนเลยนะคะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมา ที่วัดท่าซุงนะคะจังหวัดอุทัยธานีเนี่ย อ่าขอบอกเลยว่าควรจะแวะมาให้ได้อย่างน้อยครั้งหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่สวยจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนที่เป็นแบบนี้เลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี้ยกระจกอย่างเงี้ยค่ะเสานะคะ ก็จะทำมาจากกระจกแก้วอย่างนี้ทั้งหมดเลย นะคะ ทั้งหมดเลยข้างบนนะคะ ก็เป็นกระจกค่ะ และตอนนี้นะคะมิวก็ได้อยู่ที่ปราสาททองคำนะคะ เป็นโซนหนึ่งของ วัดท่าซุงนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่เพื่อนๆควรจะต้องมานะคะ นอกจากวิหารแก้วร้อยเมตรแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบ เวลาเข้านะคะ เราควรจะเข้าทางประตูใหญ่ค่ะ แล้วตอนออกก็ควรจะออกทางประตูเล็ก อันนี้ก็เป็นหลักที่แบบว่าเหมือนกับเก็บเงินนะคะ เงินเข้าใหญ่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตอนออกก็ออกน้อยๆ ก็ไม่ได้มาหลายปีมากๆเลยนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ สวยเหมือนเดิม ก็มีการดูแลบูรณะตลอดเวลา ก็ทำมาจากกระจกแก้วเช่นกันนะคะ อืม นี่ขนาดเสานะคะเนี่ย มันก็จะเป็นส่วนของประตูบานประตูนะคะ มีความวิจิตรงดงามมากๆ พอดีวันที่เรามานะคะ ก็มีการกำลังติดเพชรที่ พระพุทธรูปอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของฐานนะคะ งามมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราสามารถมาทำได้นะคะ ก็คือให้อาหารปลาที่วังมัจฉาค่ะ
แต่เราจะไปที่แพ ที่นี่ปลากินมีมารยาทนะไม่แย่งกัน ที่อื่นมันมันกระโดดกินกันอ่ะ
นี่คือต้นไทรนะคะซึ่ง
ต้นนอกอ่ะคือต้นไทร
มีมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อยังอยู่ค่ะ
แต่ต้นใน ไม่รู้ต้นอะไร
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ ริมแม่น้ำสแกกรัง ซึ่งเป็นแม่น้ำหลักของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ที่นี่ก็จะมีปลาอยู่หลายชนิดด้วยกัน ถ้าพูดถึงจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็อาจจะต้องพูดถึงปลาใช่ไหมคะว่ามีปลาเยอะนะคะ ปลาที่เป็น ปลา signature ของที่นี่เลยก็คือปลาแรดนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีการแปรรูปนะคะ เป็นหลายๆอย่าง อย่างเช่นเป็นแหนมปลาข้าวเกรียบปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้นี่ก็คือส้มซ่านะคะ น้ำส้มซ่าก็จะเป็น signature ของที่นี่เหมือนกันค่ะ ส้มซ่าปลาแรดนะคะ แล้วนี่ก็คือน้ำส้มซ่านะคะ เดี๋ยวลองชิมดูด้วยอ่ะ อร่อยอ่ะ เหมือนใส่มะนาว เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนน้ำมะนาว แต่ไม่ว่าก็เหมือนมะนาวเหมือนแอบใส่น้ำผึ้งด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยค่ะ อันนี้มันก็คือตัวส้มซ่า ซึ่งก็จะเป็นแบบว่า signature ที่นี่เลย ถ้ามาถึงเนี่ยต้องลองนะคะ น้ำส้มซ่าค่ะ และแล้วนะคะ แล้วก็แอบตามมาเจอตัว น้องส้มซ่าจริงๆนะคะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นี่เอง ก็จริงๆก็จะมีอยู่หลายจังหวัดนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกที่จังหวัดอุทัยค่ะ เขาก็จะเอามาทำน้ำกันนะคะ เขาก็จะเอาน้องส้มซ่าของเรานะคะ มาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็คั้นเป็นน้ำ ส่วนใหญ่เขาก็จะทำแบบเป็นแก้วต่อแก้วนะคะ อืม แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกจี๊ดจ๊าดแล้วนะคะ นอกจากจะเอามาทำเป็นน้ำก็คือเปลือกเขาก็จะเอามาทำผัดหมี่ด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกผัดหมี่โบราณนะคะ นี่นะคะมิวก็ขอลอง เปลือกส้มซ่ามาดู ลองชิมดู อืม ก็โอเคนะคะ คล้ายๆส้มเช้ง ก็ไม่ได้เปรี้ยวมากด้วย อืม ชื่นใจดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มิวก็ได้มาอยู่ที่วัดอุโบสถาราม หรือว่าวัดโบสถ์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในริมแม่น้ำสแกกรังนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะสร้างตั้งแต่ ประมาณปี สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ เราก็สามารถเรียกได้ว่าวัดนี้นะคะ เป็นต้นแบบของ วัดในสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ จนถึงต้นรัตนโกสินทร์ เพราะว่ามีการสร้างพระอุโบสถ ขนาดเสมอกับพระวิหาร แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ แล้วที่นี่ก็จะมีเจดีย์สามองค์ด้วยกันค่ะ ก็หลักๆนะคะที่มาวัดนี้ก็เพราะว่าจะมีจิตรกรรมฝาผนังนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันนะคะ ว่าที่นี่จะเก่าแก่ขนาดไหนค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะคะ ซึ่งฝั่งกระโนนที่เราเห็นเนี่ยก็คือแม่น้ำสะแกกรัง นี่ก็จะเป็นเจดีย์นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถค่ะ เท่าที่ดูภายนอกนี่ก็มีความเก่าแก่ พอสมควรนะคะ แต่ถือว่าก็ยังมีการอนุรักษ์ และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ใน
เนี่ย กลับกับกลับกับหัวปกติเพราะว่า
พระอุโบสถนะคะซึ่ง
ตรัสรู้อยู่ฝั่งนี้นะ
ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ
ปกติตรัสรู้อยู่ฝั่งนี้
อันนี้อันนี้
ตามที่เราวิเคราะห์นะคะ ปกตินะคะ พระประธานจะต้องหันหรือว่าประตูวัดนะคะ จะต้องหันไปทางแม่น้ำในเมื่อก่อนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันก็จะหันมาทางถนนแหละทำให้เราวิเคราะห์ว่าอันเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย พระพุทธรูปนะคะ อาจจะหันหน้าสลับด้านแล้วก็มีการเปลี่ยนค่ะ เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากว่าเนื้อหานะคะของด้านหลังส่วนใหญ่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับพระประธานนะคะ ซึ่งในวัดนี้ก็จะสลับกัน ส่วนอีกอันนึงนะคะ ไตรภูมิพระร่วงเนี่ยก็จะมาอยู่ฝั่งตรงข้ามแทน ซึ่งจริงๆจะต้องอยู่ด้านหลังพระประธาน ก็ก็เลยคิดว่ามีการปรับเปลี่ยนนะคะ ที่นี่นะคะก็คือพระอุโบสถกับวิหารนะคะ จะมีขนาดเท่ากันอยู่บนฐานไพทีเดียวกัน อันนี้เรากำลังเดินอยู่บนฐานไพที อาคารหลังนี้คือพระอุโบสถนะคะ จะเห็นได้จากมี ใบเสมานั่นเอง อันนี้เป็นใบเสมาเดี่ยว แสดงว่าเป็นวัดลาดนะคะ ไม่ใช่วัดหลวง วัดหลวงจะเป็นดับเบิลค่ะ ก็คือจะเป็นสองใบเสมาคู่นั่นเอง อันนี้พระวิหารนะคะ จิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่มากค่ะ นี่ก็คือพระพุทธบาทนะคะ สิ่งที่เราทำก็คือเราจะมาแปะทองนะคะ แล้วมากกว่านั้นคือเราจะมาตั้งเหรียญค่ะ ก็ไม่ทราบว่าทำไมต้องตั้งเหรียญค่ะ พระพุทธบาทสี่ร้อยก็คืออันเนี้ยเราจะเห็นว่าข้างล่างเป็นหนึ่ง
เขาบอกพระพุทธเจ้าภาพพระองค์
ไม่รู้มิวอ่านตรงไหนมา
สองสามสี่นะคะ ซึ่งสี่ร้อยในที่นี้คือหมายความว่าเปรียบเทียบกับพระพุทธเจ้านะคะ ตั้งแต่องค์ปฐมนะคะ ไล่ขึ้นมานะคะ จนองค์ปัจจุบันนะคะ ซึ่งชั้นบนสุดนะคะ ก็จะเป็นพระสมณโคดมนะคะ ก็อันนี้นะคะ ด้านรอบก็จะเป็นเจดีย์ทรงต่างๆนะคะ ก็จะมีหลายๆทรงนะคะ ซึ่งโอ้โห เหมาะกับการมาศึกษาสถาปัตยกรรม แล้วก็มีจิตรกรรมที่ สวยงามมากๆเลยนะคะที่นี่
ไม่ได้นั่งธรรมดานะ
ฝั่งกระโน้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านเมืองนะคะ ซึ่งตึกรามบ้านช่องถ้าเพื่อนๆมองเห็นก็จะเห็นว่าเป็นสีม่วงนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นเป็นเมืองของพระเทพนะคะ ก็จะมีความเก๋ไก๋ค่ะ น่ารักดีค่ะ ทาเป็นสีม่วงกันเลย นี่มะกอกค่ะ มะกอกจิ๋ว น่ารักมาก
มะกอกดอง
เตรียมไว้ทำมะกอกดองกันนะคะ ศาลาแปดเหลี่ยมค่ะ
ไปกางเต็นท์ก่อน
อยู่ริมแม่น้ำเลย เนื่องจากเรามากับ professional นะคะ บรรยากาศชิลมากๆเลย
ผมตั้งใจมาไม่ใช่มือขาว
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ทำพิธีบุกต้นไม้กันนะคะ มีทุกอย่างที่คุณต้องการ อันนี้เลนก็วายสุดแล้วนะคะ ลวกๆก็พอนะคะ ปลาที่เราเห็นนี่คือปลานิลนะคะ